ทุกเช้าและเย็นผมดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์อามีลและมัลติโปรไวทอลสตาร์เอมสตาร์ อามีลกลิ่นวานิลาผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารมีส่วนประกอบสำคัญได้แก่โปรตีน 7 ชนิด 14 กรัม วิตามินเกลือแร่ 28 ชนิด ไฟเบอร์ FOS 6 กรัม มีใยอาหารคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญต่างๆเพื่อให้พลังงานและสารอาหารอย่างเหมาะสมสำหรับ 1 มื้อ ใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารและช่วยกระตุ้นการขับถ่ายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมหรือลดน้ำหนักอามีลมีคุณค่าสารอาหารครบถ้วน คุณภาพเยี่ยมพร้อมชงดื่มทดแทนมื้ออาหารอิ่มอร่อยพลังงานน้อยโปรตีนสูงเพียงทานครั้งละ2ซองก็ให้คุณค่าทางโภชนาการเทียบเท่ากับอาหาร1มื้อ มัลติโปร 1 ซองให้โปรตีน 8 กรัม เสริมสร้างกล้ามเนื้อและระบบภูมิคุ้มกัน มัลติโปรโปรตีนเสริมสุขภาพสร้างกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายแข็งแรงมีพลังรสชาติเยี่ยมดื่มง่ายครบทุกคุณประโยชน์ทั้งยังมีส่วนผสมของเวลมูล เบต้ากลูแคนชนิดพิเศษช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ผู้ช่วยดีๆในการดูแลสุขภาพของเราและครอบครัวด้วยผลิตภัณฑ์อามีล และมัลติโปร ไวทอลสตาร์เอมสตาร์